ต่อกันที่คดีเด็กชายอายุ 15 ปีที่ฆ่าตัวตายนะครับหลังจากที่ถูกหลอกลวงให้ขายของออนไลน์แล้วก็ล่าสุดทางตำรวจได้มีการขยายผลจับเครือข่ายผู้ก่อเหตุครบทั้ง 10 คนแล้วหลังจากที่ออกหมายจับไป 11 หมายจับด้วยกันครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบช.สอท.ครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตำรวจไซเบอร์ได้มีการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นทั้งผู้รับเปิดบัญชีม้าเจ้าของบัญชี Instagram รวมทั้งหมด 9 คนที่ควบคุมตัวจากการแกะรอยเส้นทางทางการเงินในคดีหลอกลวงให้เด็กชายอายุ 15 ปีดูโฆษณาผ่าน YouTube เพื่อที่จะหารายได้พิเศษโดยหลอกให้ลงทุนซื้อสินค้า 10 ชิ้นวางขายออนไลน์เก็งกำไรอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าก็เลยทำให้เด็กหลงเชื่อและนำเงินของผู้ปกครองมาร่วมลงทุนความเสียหายประมาณ 14,000 บาทแต่ก็ไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่อ้างนะครับเด็กก็เลยเสียใจและฆ่าตัวตายในที่สุดนั่นเองครับ พลตำรวจตรีวิวัฒน์ คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอท.เปิดเผยนะครับว่าแผนประทุษกรรมของผู้ก่อเหตุมีลักษณะที่ตำรวจเรียกว่าการตกเบ็ดก็คือทำให้เหยื่อติดกับดักก่อนนะครับเป็นการสร้างแรงจูงใจเกี่ยวกับรายได้ผลตอบแทนที่สูงเมื่อมีคนหลงเชื่อก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงให้ทำทุกภารกิจตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ จากนั้นผู้ก่อเหตุจะให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีม้าที่เปิดทิ้งไว้ก่อนจะมีการโอนเงินผ่านทางสกุลเงินดิจิทัลไปยังเครือข่ายที่อยู่ต่างประเทศนั่นก็คือแถบประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากนั้นก็จะมีการกดเงินหรือแลกเงินออกมาอีกทอดหนึ่งนั่นเองเรียกว่าทำกันเป็นสเต็ปนะครับแล้วก็ทำเป็นขบวนการอย่างมากเลยทีเดียวครับ คดีนี้ตำรวจไซเบอร์รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับ 11 หมายจับก็เป็นกลุ่มบัญชีม้าที่รับโอนเงินและบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยจับผู้ต้องหาครบถ้วนแล้วประกอบไปด้วยบัญชีม้า 6 คนพ่อค้ารับแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล 2 คนซึ่งทั้งสองคนนี้ยอมรับว่ามีเงินเข้ามาผ่านบัญชีจริงแต่ว่ารายละเอียดอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมครับ นอกจากนี้ตำรวจยังสามารถจับกุมเจ้าของบัญชี Instagram ซึ่งโพสต์ข้อความเชิญชวน 1 คนและขยายผลจับคนที่กดเงินที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้เพิ่มอีก 1 คนด้วยครับนี่นะครับต้องชื่นชมสำหรับปฏิบัติการนี้อย่างมากเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ในที่สุดก็สามารถจับกุมได้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าการขยายผลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลนั่นเองพาคุณผู้ชมไปฟังการแถลงในเรื่องนี้กันครับ
ครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ผู้ร่วมแถลงข่าวและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจและก็สะเทือนอารมณ์สะเทือนใจเราเหมือนกันนะครับ สิ่งแรก เมื่อเหตุเกิดนะครับเมื่อเหตุเกิด ท่านนายกรัฐมนตรีได้ สั่งการมาที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าให้ติดตามจับกุมคดีนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ ส่วนที่สองเองเนี่ย ทาง แม่กับพี่สาวของผู้เสียหายเองเนี่ยได้เข้าพบท่านรองต่อศักดิ์สุวิมลนะครับเพื่อ อยากให้ดำเนินการตามคำสั่งเสียของน้องเองนะครับในการติดตามจับกุมผู้ต้องหากลุ่มนี้โดยเร็ว และให้จับกุมได้ทั้งกระบวนการ นะครับโดยน้องเองก็ได้สั่งเสีย แม่พี่น้องถึงพยานหลักฐานที่สามารถติดตามได้นะครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญที่เรา ท่านรองต่อศักดิ์ให้ร่วมกับทางกระทรวงนะครับเพื่อใช้เครื่องมือในการติดตามหาตัวผู้ต้องหา ซึ่งจากปฏิบัติการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็สามารถจับกุมผู้ต้องหา ออกหมายจับได้ทั้งหมด11หมายนะครับแล้วก็จับกุมได้แล้ว9หมาย เราจับกุมได้ทั้งกระบวนการนะครับตั้งแต่บัญชีแถวม้าแถว1แถว2แถว3เราจะเห็นว่า ช่วงเวลา39วินาทีเนี่ยเงินเนี่ยไหลไปถึงบัญชีม้าแถวที่9และเงินถึงออก นะครับ ส่วนที่2เองนอกจากบัญชีม้าที่เราจับแล้วเนี่ยในกลุ่มกระบวนการเองเนี่ยเรายังสามารถจับกลุ่มนะครับเจ้าของ IG ได้ ซึ่งเป็นเจ้าของเพจที่น้องไปสนใจสมัครเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้น้องเนี่ยไปสมัครแล้วก็จนหลงเชื่อจนเหตุเกิดดังกล่าวนะครับ ส่วนที่3เองเนี่ยเราสามารถจับผู้แลกเหรียญได้ก่อนที่เงินจะออกผู้แลกเหรียญทั้งหมด12ราย ส่วนที่4เองเนี่ยเราจับคนกดเงินได้ งั้นอันนี้ตั้งแต่ต้นทางคนกระทำผิดตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางเนี่ยทางเราได้ร่วมกันสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งสะท้อนนะครับเป็นสิ่งสะท้อนว่า เราต้องมาร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งทางรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญมากได้ประชุมทุกสัปดาห์นะครับในการแก้ปัญหาตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้เองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ครับ ประเด็นเนี้ยผมอยากฝากส่วนที่หนึ่งเอง ท่านผู้ชาได้ฝากแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะครับที่น้องได้สูญเสียไปจากการถูกหลอกลวงดังกล่าวนะครับก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง ส่วนที่สองเองก็ฝากประนามนะครับคนโดยเฉพาะคนโพสต์กับน้องเองนะครับว่า น้องเองนะครับได้จากถูกหลอกช่วยเจตนาบริสุทธิ์ในการหาเงินช่วยครอบครัว และจนกระทั่งขอเงินแค่ 14,000 บาทคืน ไอ้ผู้ต้องหาที่คนโพสต์กลับไปซ้ำเติมนะครับผมว่าไปซ้ำเติมจนน้อง โพสต์อันสุดท้ายคือรูปเชือก แต่มันโพสต์อะไรไซโยนาระเป็นการกระตุ้นอารมณ์น้องให้ตัดสินใจดังกล่าว สิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลเองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ยอมเด็ดขาดในเรื่องนี้นะครับ ยังไงเรื่องนี้เราก็สามารถจับได้ทั้งกระบวนการนะครับก็เป็นเรื่องที่นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบเบื้องต้นนะครับ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ กระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน เราก็เสียใจกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ได้มอบให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์เข้ามาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเองร่วมกับ ท่านรองผบ.ตร.ท่าน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณ เจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่เร่งรัดแล้วก็ติดตามคดีนี้จนในที่สุดเราก็ สามารถ จับกุมหรือว่าดำเนินการกับคนร้ายได้ทั้งโครงสร้างนะครับคือตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางนะครับโดยเฉพาะที่มันมีขบวนการที่เกี่ยวข้องเยอะสุดก็คือเรื่องบัญชีม้า ที่ใช้ในการโอนเงินนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าการโพสต์เชิญชวนต่างๆในโลกออนไลน์เนี่ย ต้องยอมรับว่ามีอยู่นะครับ ในหลายช่องทางแล้วก็ เป็นเรื่องปกติที่พี่น้องประชาชนก็จะมีขายของออนไลน์เชิญกันทำโน่นทำนี่กิจกรรมต่างๆนะครับ ในขณะที่คนร้ายเนี่ยก็ใช้ช่องทางนี้นะเข้ามาโพสต์เข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนซึ่งอันเนี้ย ผมก็เรียนว่าทางตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับทางกระทรวงดิจิทัลก็ติดตามตลอดนะครับแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือว่ามันต้องมีผู้เสียหายนะครับมีผู้เสียหาย มาร้องทุกข์มาดำเนินมาแจ้งความดำเนินคดีเราถึงจะสามารถ ไปจับกุมอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีการโพสต์กันปกติเนี่ยถ้ายังไม่มีความเสียหายเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถ ไปทำอะไรเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญก็คือต้องเป็นการให้ความรู้ประชาชนนะครับก็ฝากสื่อมวลชนและพวกเราช่วยกันแจ้งเตือนประชาชนก่อนนะว่าการที่จะไป เชื่อสิ่งต่างๆที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะก็ให้พิจารณาให้รอบคอบนะครับโดยเฉพาะการที่จะต้องไปเสียเงินเสียทองไปลงทุนไปซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ท่านเกิดความเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยเราก็จะมีช่องทางแจ้งความออนไลน์นะซึ่งทางกระทรวงกับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ร่วมกันนะทำระบบแจ้งความออนไลน์แล้วก็มีการดำเนินการ ดำเนินคดีต่างๆให้พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้เราได้ข้อยุติว่าขบวนการที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการหลอกลวงแล้วก็มีเรื่องของบัญชีม้านะครับซึ่ง มีผู้เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง ผมก็ยังคุยกันว่าพวกบัญชีม้าหรือพวกที่ใช้ในการโอนเงินเนี่ยคือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการหลอกลวงซึ่งเราต้อง ดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับถือว่าเป็นผู้ร่วมในการกระทำความผิดแน่นอนนะครับเพราะถ้าไม่มี เครือข่ายบัญชีม้าโอนเงินต่างๆเนี่ยมันทำการหลอกลวงประชาชนไม่ได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญครับในระยะต่อไปคือเป็นการทำงาน เชิงรุกที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็เรียนไปยังสื่อมวลชนด้วยว่าทางรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับก็มีการ เห็นแล้วว่าเรื่องนี้มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายคืออำนาจหน้าที่ของตำรวจหรือของกระทรวงเนี่ย ยังไม่สามารถไปหยุด บางสิ่งบางอย่างได้ทำให้กระบวนการเหล่านี้ยังดำเนินการอยู่ต้องมีการเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐครับในการออกพระราชกำหนด ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งตอนนี้เรายกร่างเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ระหว่างถามความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะเร่งประกาศให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเพิ่มอำนาจให้เราในการหยุดบัญชีม้า อายัดบัญชีได้เร็วขึ้นนะครับรวมถึงอาจจะ ส่งผลถึงพวกการขายคริปโตแลกเปลี่ยนเงินเพราะสุดท้ายเงินจากบัญชีม้ามันจะกลายไปเป็นเหรียญ ดิจิตอลนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูแลด้วย รวมถึงการจำกัดการใช้ซิม มือถือ ช่องทางการสื่อสารต่างๆให้มีอำนาจมากขึ้นในการที่เราจะหยุดสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งพรก.นี้ทางกระทรวงก็ได้ยกร่างแล้วก็จะรีบประกาศใช้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็หวังว่ากระบวนการต่างๆที่เราได้ทำมาในที่สุดก็จะส่งผลให้ อาชญากรรมออนไลน์ต่างๆลดลงให้มากที่สุดนะครับแต่สุดท้ายก็ดีครับก็ต้องขอบคุณทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะ ทางสอท.นะครับที่ได้เร่งรัดดำเนินคดีนี้แล้วก็หวังว่าเราจะจัดทีมงานเพื่อติดตามคดีอื่นต่อไปเพื่อรักษาผลประโยชน์และคุ้มครองพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปขอบคุณมากครับ
ในเบื้องต้นผมได้รับมอบหมายเป็นผู้ประสานงาน DE เป็นหัวหน้าการสืบสวนในคดีนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็ ทาง คนร้ายนะครับก็คือใช้ Instagram ในการ ตกเบ็ดเหยื่อ ถ้าเปรียบเสมือนการตกเบ็ดเหยื่อก็คือมีเบ็ดลาวนะครับปักอยู่ตามทุ่งนานะครับเกี่ยวกบตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ให้ปลามากินหรือให้สัตว์อื่นมากินนะครับเด็กก็เหมือนเป็นปลาเข้า มากินนะครับเมื่อตกเบ็ดเสร็จนะครับก็จะ ให้มอบภารกิจให้ทำนะครับยกตัวอย่างให้ปั่น YouTube นะครับ ให้ได้10วิวได้400แต่พอเข้ามาแล้วในเพจนั้นนะปรากฏว่า เขาบอกว่าภารกิจเต็มแล้วนะครับเพื่อ เลยสร้าง QR code เป็น LINE นะครับให้แอดไลน์เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเปาเปาหรือติวเตอร์เอวานะครับหลังที่เหยื่อตกเป็นติดเบ็ดแล้วนะครับก็ ก็จะทำการ หลอกล่อให้รับซื้อสินค้าเป็นออเดอร์รับกดสินค้าอยู่ประมาณ10 ครั้งนะครับ เด็กก็ตกเป็นเหยื่อก็เลยสั่งสินค้าโดยโอนเงินของตัวเอง ไปจ่ายนะครับเป็นเงินประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับการสืบสวนครั้งนี้ก็คือเราเช็ค จับกลุ่มเจ้าของ Instagram ได้นะครับชื่อลองลอสนะครับเป็นชาว จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ย เราสามารถจับบัญชีม้านะครับถึง9แถวนะครับแถว1แถว5โอนเงิน ใช้เวลาประมาณ30วินาทีนะครับจนไปถึงแถวที่6กับ7และ8กับ9นะครับเป็นพ่อค้าเงินสกุลเงินนะครับ ก็เอาเงินตรงนี้ ไปทำการกดเงินนะครับ โดยใช้ บัตร Travel Card นะครับไปกดที่พนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ โดยใช้คนไทยเป็นม้าในการกดซึ่งตอนนี้เรา กำลังออกหมายจับนะครับแล้วก็นำตัว มาดำเนินคดีในข้อหาทั้งหมดนะครับก็คือ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นะครับแล้วก็การนำเข้าข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วการฟอกเงินก็คือเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วมาผ่านกระบวนการ เหมือนเงินนั้นได้มาด้วยชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งในการพิจารณาในศาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้บอกไว้ว่า ต้นไม้ที่เป็นพิษ ผลไม้ก็เป็นพิษนะครับไม่ว่าเงินของน้องที่โอนเข้าไป600 บาทนะครับ ผ่านเข้าพ่อค้าเงินหรือระบบ สกุลคริปโตก็แล้วแต่นะครับคุณก็ถูกแจ้งความนะครับก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นมูลฐานความผิดในการฟอกเงินนะครับก็ไม่รอดที่ทางผู้บัญชาการบอกแล้วนะครับก็คือเราจับได้ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะครับก็ขอฝากนะครับว่า นัก ดารา นักแสดงนะครับรวมถึงผู้ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากที่เราเรียกว่า อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ที่เรามีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับเวลาจะรับงานนะครับก็ให้ดูว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยคือใครนะครับให้ดูรายละเอียดข้อมูลให้ชัดเจนไม่ใช่เป็นภาพอวตารเข้ามาจะรับงาน โดยไม่รู้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อท่านไม่ตรวจสอบนะครับท่านก็จะถูกดำเนินคดีในฐานะร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับหรือตามมาตรา 14 นะครับพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับก็ขอฝากนะครับ ไม่ว่าท่านแล้วก็มาตราก็คือพรบ ในเรื่องของปอาญามาตรา 83 ไม่ว่าสนับสนุนช่วยเหลือให้การ ใดๆนะครับสนับสนุนก็ถือว่าการร่วมกันก็เข้ามูลฐานเรื่องการฟอกเงินนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ได้ชี้แจงเรื่องบัญชีม้านี่ผมก็ยังคุยกับท่าน ผู้บัญชาการสอทนะครับว่า ปีเดือนที่แล้วนี่จับบัญชีม้าไป 2,000 กว่าเคสนะฮะ มีความผิดหมดแน่นอนนะครับมีความผิดทุกคนแน่นอนเพราะว่าการที่ท่านเอาบัญชีเนี่ยไปให้คนร้ายใช้ในการโอนเงินอย่างเงี้ยนี่9บัญชีเรียงกันนะเพื่อจะหลบหนีการ ติดตามจับกุมของเจ้าที่ตำรวจแต่ก็จับได้อยู่ดีอะนะครับเพราะโอนเงินทุกอย่างมันอยู่ในระบบมันเห็นหมดในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ ถือว่ามีความผิดทุกคนนะฮะ โดยเฉพาะท่านเอาบัญชีไปขายเนี่ยไปให้มิจฉาชีพใช้แล้วก็ไปให้ username password ให้ข้อมูลเขาจนเขาใช้โอนเงินได้ขนาดนี้ ท่านรู้เห็นเป็นใจท่านมีส่วนร่วมในการทำความผิดแน่นอนนะ เพราะท่านก็รู้แล้วสิ่งที่ท่านให้ไปให้เขาไปทำสิ่งที่ไม่ดี ไปหลอกลวงประชาชนซึ่งมีความผิดร่วมแน่นอนนะครับผมก็แจ้งเตือนมาด้วยคนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย ไปขาย ชื่อขายบัญชีนะครับให้คนอื่นใช้เนี่ย ไปแจ้งยกเลิกซะ ไปที่ธนาคารนะฮะที่ไหนก็ได้แล้วไปแจ้งยกเลิกบัญชี เพราะว่าถ้าบัญชีที่ท่านขายไปเนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเคสเนี่ยท่านก็มีความผิดด้วยนะครับถือว่าเป็นคนร้ายอยู่ในขบวนการ ของการหลอกลวงประชาชนด้วยกันซึ่งความผิดโทษหนักนะครับอย่างน้อยจำคุกก็5 ปีนะครับไม่รวมอย่างอื่นถึงจะมีคดีอื่นอีกแต่อย่างของคดีพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยจำคุก5 ปี เป็นหลักก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางสอทนะครับและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่ทำงานร่วมกับกระทรวงดิจิทัลนะครับแล้วก็จะมุ่งมั่น ทำงานร่วมกันต่อไปเพื่อ ป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ให้สำเร็จให้ได้นะครับ